ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ก็คือพวกผมมาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ มาจัดค่ายซัมเมอร์ค่ายเยาวชนให้กับ น้องๆที่กำลังกำลังอยู่ในวัยประถมประมาณนี้ครับ จัดค่ายเพื่อให้น้องเขาได้ ซึมซับ วิถีชีวิตของอิสลามได้ฝึกฝนการที่ได้ใช้ชีวิตของอิสลาม ดูอาต่างๆ อะไรชีวิตประจำวันของอิสลามครับ ก็จะปลูกฝังให้กับน้องๆที่นี่เพื่อเป็น เป็นส่วนหนึ่งจิ๊กซอว์หนึ่งที่จะประกอบกันเป็น เป็นภาพใหญ่ของของประชาชาติอิสลามในประเทศไทยและในในโลกต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็อยากจะฝาก พี่น้องพี่น้องที่นักศึกษาหรือพี่น้องที่ทำงานค่ายนะครับ ก็อยากให้มีความกระตือรือร้นมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองพัฒนาเพื่อไม่สู่นำไปสู่การพัฒนาท้องที่ต่างๆ พัฒนาจิ๊กซอว์ชิ้นเล็ก ๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อต่อไปครับอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์